หนุ่มจีนทำคลิปใช้ชีวิตชนบท อวดวิถี slow life แฟนๆชื่นชอบติดตาม 20 ล้าน ก่อนโป๊ะแตก ที่แท้ลวงโลก ปลอมทั้งพ่อแม่เพื่อนบ้าน ปลอมหมด ไม่กี่ปีที่ผ่านมา คอนเทนต์คลิปวิดีโอแนวการใช้ชีวิตในชนบทได้รับความนิยม เพิ่มมากขึ้นในประเทศจีน ส่วนหนึ่งมาจากอิทธิพลของ liziqi ยูทูบเบอร์สาวชาวจีนผู้โด่งดังทำให้มีหลายคนตามรอยทำคลิปวิดีโอแนวนี้เป็นจำนวนมาก หนึ่งในนั้นคือหนุ่มผู้ใช้ชื่อว่าเซียวชุนหัวของนิวไอ้ฟาง จากมณฑลหูหนาน ตามรายงานของเว็บไซต์ Apple Daily เมื่อวันที่ 10 เดือนพฤศจิกายนปีพุทธศักราช 2564 เผยว่าเขาได้ทำคลิปใช้ชีวิตเป็นชาวไร่อาศัยในชนบทกับภรรยาและครอบครัว คลิปของเขาจะโชว์วิถีชีวิตแบบเรียบง่ายสไตล์ชาวบ้านบ้านจนมีแฟนๆผู้ชื่นชอบติดตามมากถึง 20 ล้าน ทว่าเมื่อเร็วๆนี้เซียวชุนหัวตกเป็นประเด็นที่วิจารณ์อย่างมากในสังคมออนไลน์ของจีน ภายหลังจากมีการเปิดเผยความจริงสุดช็อกแฟนคลับ แท้จริงแล้วในคลิปที่เห็นทั้งหมดนั้นเป็นแค่การแสดง แม้กระทั่งพ่อแม่และเพื่อนบ้านก็ล้วนแต่เป็นของปลอม เซียวชุนหัวและนิวไอ้ฟาง เป็นที่รู้จักในนามคู่รักในชนบท พวกเขาได้แชร์คลิปบันทึกชีวิตประจำวันและอาหารชนบท แฟนๆที่ติดตามจะทราบว่าทั้งสองเป็นคู่แต่งงานที่ทำงานหนักเพื่อดูแลบ้านและครอบครัว มีเพื่อนบ้านสูงอายุในหมู่บ้านธรรมดาแม้จะดูเหมือนว่าคลิปวิดีโอของเขาไม่มีอะไร แต่เพราะความเรียบง่ายทำให้หลายคนชอบเข้าไปดูเพลินๆและเพียงปีเดียวมีผู้ติดตามเขาเพิ่มมากขึ้นอย่างน่าทึ่ง นอกจากนี้คลิปของพวกเขายังเผยให้เห็นว่าทั้งสองเป็นคู่ที่ยากจนสร้างบ้านอิฐด้วยตัวเอง มีโรงเลี้ยงวัวและหมู อีกทั้งยังเคยนำสินค้า เช่นมีดมาขายผ่านทางไลฟ์แม้ว่าจะมีคนวิจารณ์ว่ามีดคุณภาพแย่ แต่พวกเขาก็สามารถขายได้มาก็ถึง 2 ล้านหยวนหรือราว 10 ล้านบาทและรวมรายได้จากการทำคลิปของพวกเขาตลอดปีที่ผ่านมา เป็นเงินมากถึง 26 ล้านหยวนหรือราว 133 ล้านบาท จากข้อมูลที่ถูกนำมาเปิดเผยความจริง ระบุว่าคู่รักทั้งสองไม่ใช่ชาวนาชาวไร่เลยและชื่อของพวกเขาก็ปลอม ชื่อจริงของเซียวชุนหัว คือจางซุย เป็นเจ้าของบริษัทที่มีทุนจดทะเบียน 50,000 หยวนราว 256,000 บาทและชื่อจริงของ เหมียว ไอ้ฟาง คือ หลิว ไอ้ฟาง ทั้งยังมีการเผยภาพของทั้งสองสวมชุดดูดี และใส่สร้อยคอทองคำ ส่วนพ่อแม่และเพื่อนบ้านที่ปรากฏในคลิปก็เป็นนักแสดงรับเชิญ หรือเรียกได้ว่าที่แท้พวกเขาคือทีมถ่ายทำภาพยนตร์ภายหลังจาก เรื่องราวของพวกเขาถูกแชร์ไปในสังคมออนไลน์ ก็สร้างความไม่พอใจและผิดหวังให้กับแฟนๆเป็นอย่างยิ่ง ต่างพากันเลิกติดตาม ผู้ใช้โซเชียลส่วนใหญ่ แสดงความคิดเห็นทำนองว่า ผิดหวังสุดๆเพื่อที่จะดังทำได้ทุกอย่าง แม้กระทั่งโกหกคนดู แทบทุกอย่างที่ฉันเห็นคือการแสดง ทุกวันนี้ไม่รู้แล้วว่าสิ่งไหนคือเรื่องจริง สิ่งไหนคือหลอกลวง สรุปคือจนทิพย์เพื่อหาผลประโยชน์เข้าตัวเองนั่นเองค่ะท่านผู้ชม ยุคสมัยนี้อยู่ยากจริงๆ อย่าด่วนตัดสินใจคน ในสิ่งที่เราเพิ่งได้เห็น เฮ้อค่ะ โลกสมัยนี้อยู่ยากค่ะ ดิฉันไปก่อนค่ะ สวัสดีหนีห่าวค่ะ